สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองจากร้านลุงหงานะครับ วันนี้นำเครื่องอัดฟาง นิวฮอลแลนด์ สองเจ็ดหก มาส่งลูกค้าอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เครื่องอัดฟางจากร้านเรานะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดที่มองหาเครื่องอัดฟางอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อที่ร้านลุงหงาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการทดสอบระบบ New Holland สองเจ็ดหก กันนะครับ เมื่อถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ จะเป็นยังไง เครื่องคันนี้นะครับ เราเช็คพร้อมใช้นะครับ บริการส่งลูกค้าแล้วก็แนะนำวิธีการบำรุงรักษา วิธีการดูแลนะครับ เบื้องต้น แต่ถ้าลูกค้าใช้แล้วเกิดปัญหานะครับ ทางเรามีบริการหลังการขายนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ มี New Holland มีอินเตอร์ แล้วก็มีแมสซี่นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหานะครับ อย่าลืมเครื่องอัดฟางจากร้านลุงหงานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครับ ทาง Facebook นะครับ Facebook เครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ท่านใดที่อยากชมวิธีการเก็บงานนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ร้านเราได้นะครับ อยู่เส้นสุรินทร์สังขะ กมที่สิบเก้านะครับ บ้านตะเคอแต่อย่าลืมนะครับ รับชมวิดีโอแล้วอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับให้เราด้วย จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปนะครับ เราจะพยายามหาวิดีโอมาให้ท่านได้รับชมรับฟังนะครับ หรือท่านอยากจะให้เราลงวิดีโออะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับเส้นทางในการมาร้านนะครับ ถ้าอยากมาทาง Google Map นะครับ เราก็มีเส้นทางนะครับ ก็พิมพ์ไปเครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ฝากท่านนะครับ รับชมวิดีโออื่นๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ